เจาะลึกความรู้สึกของเขานะคะ เรามาดูนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณ นึกถึงนะคะ โอ้9เหรียญขึ้นมานะคะ คุณคนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นโสดนะคะ คุณอาจจะดิวกับพ่อไม้แม่ไม้นะคะ9เหรียญขึ้นมานะคะ คุณเขาก็รู้สึกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยมค่ะ9เหรียญขึ้นมานะคะ คุณไม่มีใครคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ9เหรียญขึ้นมาค่ะ คุณมาดูสิคะความรู้สึกของเขา The Magician นะคะ คนคนนี้นะคะก็เป็นสายมูเหมือนกันนะคะ คุณขาเนาะ The Magician ค่ะนะคะ ที่จริงคนคนนี้ก็อยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ9คทาขึ้นมาค่ะ ยังมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่นะคะ8เหรียญขึ้นนะคะ คุณที่จริงเขาอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะนิ่งนะ เขาอาจจะนิ่ง อาจจะไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะ ราชินีถือเหรียญขึ้นมานะคะ ที่จริงคนคนนี้นะ อยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษานิสัยใจคอของคุณต่อไปนะคะ เพราะว่าเด็กถือไม้เท้าขึ้นมากับใครบางคนนะคะ ยังไม่ได้รู้จักกันมากพอเนาะ เด็กถือไม้เท้านะ แต่คนคนนี้นะคะ คิงถ้วยขึ้นมาค่ะ คนคนนี้รักคุณนะ คนคนนี้มีใจให้กับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่เปิดเผยความรู้สึกแค่นั้นเองนะคะ คุณคะ ความรู้สึกของเขายังรัก ยังมีคุณอยู่นะ ไนท์ถือถ้วย คิงถือถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ คนคนนี้อยากจะพบอยากเจอคุณ หรืออยากจะมามอบความรักให้กับคุณก็ได้นะ สี่ดาบนี่นะคะ เขาอาจจะทำอะไรช้านะคะ แต่ช้านะเขามาแน่นะคะ คุณ เขาอยากเจอคุณนะคะ พอ King of Swords ขึ้นมาค่ะ อยากพบอยากเจอคุณมากๆนะคะ หรือไม่เขาอยากจะให้คุณน่ะเดินทางมาหา หรืออยากให้คุณ action ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะ คุณ การอยากพบอยากเจอ การอยากเห็นหน้าคุณนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ10เหรียญ เขาอยากจะสร้างครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยไปกับคุณเช่นกันนะคะ10เหรียญเนี่ยคือความมั่นคงในความรู้สึกของเขา คุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขาอยู่นะคะ คุณยังมีค่า ต่อเขาอยู่ค่ะ10เหรียญขึ้นมา คนนี้ยังไม่ลืมคุณนะคะ คนนี้ยังรักและยังอยากจะพบอยากจะเจอ อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์อยู่ค่ะ